หัวหอกที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหล่าสุดหลุยส์ซัวเรซครับยกให้ดาร์วิน นูนเญซเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของโลกไปแล้วนะครับหลุยส์ซัวเรซครับกล่าวชื่นชมดาร์วิน นูนเญซหัวหอกรุ่นน้องร่วมชาติว่าเป็นหนึ่งในหัวหอกที่ดีที่สุดในโลกและตัวเขาไม่ได้มีปัญหากับการรับบทสำรองในทีมชาติด้วยนะ ดาร์วิน นูนเญซครับซัดไปสองตรงเลยในเกมที่อุรุกวัยเอาชนะโบลิเวีย สามศูนย์ ช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมาเขายังนำเป็นดาวซัลโวของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ด้วยการยิงไปแล้วห้าประตูจากหกเกมด้วยนะครับ ดาร์วิน นูนเญซในวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยยังถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงของหน้าซัวเรซโดยที่ซัวเรซนั้นได้ลงสนามเป็นช่วงท้ายเกมแต่เขาก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนี้ครับมาฟังสิ่งที่หลุยส์ซัวเรซได้พูดถึงดาร์วิน นูนเญซหน่อยเขาบอกว่า ผมมีหนึ่งในหัวหอกที่ดีสุดของโลกที่อยู่เหนือผมเราต้องสนับสนุนเขาและ enjoy กับเขานะ เขามีหลายๆสิ่งจากผมจากคาวานี่จากฮาแลนด์จากทุกคนเป็นการผสมผสานของทุกสิ่งทั้งการทำประตูความทุ่มเทและการเสียสละเพื่อทีมก็ต้องให้ค่ากับสิ่งพวกนั้นด้วย วันนี้หน้าที่ของผมแตกต่างจากเมื่อก่อนและผมก็แฮปปี้ที่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อช่วยทีม อันนี้คือสิ่งที่หลุยส์ซัวเรซได้พูดถึงดาร์วิน นูนเญซนะครับฤดูกาลนี้ผลงานของนูนเญซดีขึ้นจากซีซั่นแรกที่ถูกลิเวอร์พูลเซ็นมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับสำหรับซัวเรซนั้นเคยผ่านการทำประตูไป แปดสิบสอง ลูกจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบสาม เกมตลอดช่วงที่ผ่านมาที่เขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ด้วยสำหรับหลุยส์ซัวเรซครับยกให้เลยบอกว่าตอนนี้ ผมก็มีหัวหอกที่เก่งที่สุดในโลกอย่างดาร์วิน นูนเญซอยู่ในทีมผมประทับใจเขา และไม่มีปัญหาเลยที่ผมจะเป็นตัวสำรองเขาในทีมชาตินะครับอืมอันนี้คือสิ่งที่พี่ได้บอกถึงน้องนะครับทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม